มาดูการเกี่ยวข้าวครับ งานเล็กๆที่เรามาปักดำเอาไว้นะครับ หลังจากเมื่อถินนั่นกิจกรรมของเด็กๆครับ ดูครับ โน่นแม่กับลูกดูครับขี่คอกันเกี่ยวข้าวครับดูครับ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ กลับมาฝั่งนี้ <laughs> นี่ครับจะเสร็จแล้ว หนึ่งหน้านะครับเกี่ยวมาจากตรงนู้นนะครับ เกือบเต็มรถนะครับ งานเล็กๆครับงานไม่ใหญ่ก็ค่อยเกี่ยวกันไปนะ <laughs> ครับพักหน่อยหน่อยครับพักหน่อยหน่อยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> หลังจากเสร็จงานบุญกฐินก็มานั่งพักเหนื่อยเกี่ยวข้าว <laughs> เพราะว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ครับมันใกล้บ้านนะครับเพราะว่า ไก่จะลงมากินนะครับเราก็ต้องพอสุกพอเกี่ยวเราก็ต้องเริ่มเกี่ยวให้เสร็จนะครับ หรือไม่งั้นก็มันอาจจะล้มนะครับมันก็ยัง <coughs> ล้มเป็นทางมาเลยครับ เกี่ยวยากมากๆนะครับ ก็เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ท้ายแล้วครับ เราจะเอารถลงมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ครับ ค่อยๆว่ากันไปครับอาจจะไปแบบไหนอย่างไร ในการเกี่ยวแต่ละครั้งแต่ละครั้งเป่าเป่าถอเป่าถอปีน่ะเป่าเป่าเร็วอยากฟังเร็วเป่า โอ้ยไปแกะปีมันเป็นนี่เบิ้ลแล้ว ล้มไปคอยแต่ตัว ดูก็ทำ ไปครับเกี่ยวข้าวครับใช้มือถ่ายมันถ่ายไม่นานครับไปครับ งานว่างๆที่เรา ดำเอาไว้ครับ ไม่เยอะครับ จะขี่ขึ้นกันแท้เด้อขึ้นบ่ได้เด้อ ไปหาหมองมือได้บาดนี้เอา โอ้ยเนาะ ครับเดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับ สู้ๆนะครับ เลี้ยวบ่ได้แท้มึง ไปครับเดี๋ยวไปรถมาก่อนครับเรียบร้อยครับ งานเล็กๆของเราได้นี่ครับรถที่สองได้ประมาณนี้ครับ รถที่สองครับ แต่ก็น้ำหนักดีครับ นี่แหละครับผลของการที่เราปักดำ ต้นละกีบนะครับ ต้นละกีบ ดำกีบเดียวกีบเดียวในการปักดำนะครับแต่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับการแตกกอนะครับ ให้เราได้ดีมากๆครับ ถือว่าสุดยอดครับ ผลผลิตก็เต็มที่น่าดูสวยงามกันเลยนะครับ กับผลผลิต แล้วก็ ผลของรวง นะครับขนาดลูกข้าวนี่ครับนี่เขาเรียกว่าลูกข้าวนะครับเนี่ย นี่คือลูกต้นลูกมันครับไม่ใช่ต้นแม่นะครับ นี่คือต้นลูกข้าวนะครับ แต่มันก็ ให้รวงใหญ่นะครับถ้าเราปักดำ มันจะได้รวงดีอย่างนี้ครับแต่ว่า แรงที่จะ ทำทั้งหมดมัน สู้ไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องเอากันแค่ ที่พอเป็นไปได้เนาะ ในการ ทำนาเนาะ แรงเรามีเท่าไหร่ในการที่จะต่อสู้แรงเรามีเท่าไหร่ในการที่จะทำอาศัยแรงของตัวเองคือสิ่งสำคัญนะครับ ไปครับเก็บของเนี่ยบ้านอยู่ใกล้นี่ครับ แต่ว่าไก่นอนเห็นไหมเห็นไก่ไหมครับ มันก็จะลงมากินข้าวเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเกี่ยวออกนะครับ เพราะงั้นมันจะไปหมดเนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ย ไก่กินหมดนะครับเนี่ย เราก็เลยต้อง จัดการเพื่อให้เรายังมีผลผลิตพอที่เป็นไปได้อยู่ พี่สาวบอกว่าตรงนี้รวงใหญ่ดีจะทำเป็นข้าวปลูกด้วย <laughs> จะไปตากแดดทำเป็นข้าวปลูกด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่สอบ <laughs> ได้ถึง3สอบหรือเปล่านะครับ กับผลผลิตนะครับตรงที่ดำ หลายๆรอบอยู่ตรงโน้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับยังไม่พอเกี่ยวนะครับยังไม่พอเกี่ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะใช้รถหรือว่าใช้มือเหมือนงานนี้งานนี้มันงานเล็กครับ งานเล็กที่เราดำ20 มัดนะครับ นี่ครับ ที่เราปักดำ20 มัด แล้วข้าวตรงนี้ไม่ได้หว่าน แม้แต่เม็ดเดียวเป็นข้าวดำทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ครับ20 มัด ในการปักดำนะครับ ก็ถือว่าผลผลิตก็20 มัดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวไปดูสรุป ข้าวที่เอาไปตากไว้บนบ้านอีกทีนะครับไปครับ นี่คือ ผลผลิต <coughs> ของข้าว ต้นพันธุ์แค่20 มัดนะครับเนี่ย แต่ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับรวงใหญ่ดีนะครับในการมานำมาปักดำนะครับ ถ้านับฟ่อนก็คงจะประมาณสัก30 กว่าฟ่อนอยู่มั้ง นะครับ ถ้านับฟ่อนเกี่ยวรับจ้าง30 ฟ่อนอยู่ได้ <laughs> ถือว่ารวงข้าวกำลังดีกำลังสวยนะครับกับการที่ได้ผลผลิตสวยๆแบบนี้นะครับสุดยอดเลยนี่คือผลจากการข้าวของข้าวนาดำ นะครับ ที่เราดำปักดำให้ดูในคลิป ต้นปีในการปักดำข้าวดำนานะ งานนี้จะเป็นงานแรกที่เราทำคลิปให้ดูว่านี่คือการปักดำนานะครับปีนี้ของปีนี้นะครับ20 มัดนะครับ นี่ครับถ้าไปดูย้อนหลังก็จะเห็นว่า กล้าที่เราดำแค่ต้นละ1กลีบ หรือ1ต้นข้าวที่ปักดำลงไปนะครับ เขาก็ถือว่าแตกกอได้ดีใส่ปุ๋ยแตกกอ1ครั้ง แล้วก็รับมานอีก1ครั้งนะครับเนี่ย นี่คือผลผลิตที่ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะตีเป็นสอบเนี่ยยังไม่รู้ว่าประเมินแล้วน่าจะอยู่สักประมาณ2สอบกว่าๆได้อยู่น่าจะได้อยู่2สอบกว่าๆหรือ3สอบนะครับ งานเล็กๆนะครับเนี่ย สำหรับข้าวนาดำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะ <laughs> แค่การประเมินครับไปครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนท่าน เหนื่อยๆพักขอเวลาพักเหนื่อยแป๊บนะครับผม ทุกคน